ข่าวด่วนครับทุกคน พ่อโจนะครับทุ่มซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับหลังลูกสาวอยากร้องเพลงนี้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับเรียกได้ว่าตามใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบสุดๆสำหรับบอสโจยมนินทร์ครับซึ่งเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ได้มีการส่งนะครับข้อมูลมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้รับทราบกันกับการที่พ่อโจครับทุกคนได้มีการพูดคุยกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับว่าเพลงนี้เนี่ยสามารถร้องบนเวทีได้หรือเปล่านั่นเองครับซึ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็อยากจะร้องเพลงของพี่ก้านตองกับ Fucking Hero เพลงกุหลาบนั่นเองครับทุกคนที่ต้องบอกว่าโอ้โหนะตอนนี้ปล่อยเพียงนะครับสองสัปดาห์เท่านั้นปาไปแล้ว ยี่สิบสี่ ล้านวิวนะครับซึ่งเป็นแรปเปอร์ระดับประเทศครับทุกคนแล้วก็มา collab กันกับพี่ก้านตองทุ่งเงินนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้กำลังโด่งดังมากๆครับจากเพลงจือบอครับหลังจากนั้นครับทุกคนแกรมมี่ครับทุกคนก็จัดให้เลยครับทุกคนเป็นเพลงใหม่ๆนะครับซึ่งท้าทายความสามารถกับพี่ก้านตองมากๆและล่าสุดครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่พลาดเลยครับที่จะนำเพลงใหม่ๆเนี่ยขึ้นมาร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับซึ่งได้มีการไปพูดคุยกับพ่อโจก่อนว่าสามารถร้องได้หรือเปล่าสำหรับเพลงนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วครับทุกคนเพลงใดๆก็ตามนะครับในยุคนี้ถ้าจะนำไปร้องบนเวทีเนี่ยต้องมีการซื้อลิขสิทธิ์เพลงก่อนนั่นเองครับแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนลูกสาวไปขอขนาดนั้นพ่อโจจะไม่ใจอ่อนได้ยังไงอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยวิมต้องขอชื่นชมน้องอย่างหนึ่งเลยนะเวลาที่มีเพลงใหม่ออกมาไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็แล้วแต่ที่เป็นกระแสนะครับน้องจะรีบแกะทันทีครับทุกคนเพื่อที่จะให้กระแสด้านหน้าเวทีครับทุกคนได้ไปต่อเนื่องอย่างเรื่อยๆเลยทีเดียวครับทุกคนยกตัวอย่างเลยเช่นเพลงของพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์ จือบอนะครับหรือหลายๆเพลงครับทุกคนที่ทางด้านบอสโจโยมนินเนี่ยได้มีการซื้อลิขสิทธิ์ให้กับน้องร้องบนเวทีนะครับสุดยอดมากๆเลยก็คือพ่อโจเนาะไฟเขียวเต็มที่เพราะว่าอะไรเพราะว่าโอ้โหดูลูกสาวสิครับทำงานเต็มที่จริงๆน้องเต็มที่กับทุกงานกับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่ดึงดูดคนแบบเข้ามาดูนะครับด้านหน้าเวทีได้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ไม่พลาดเลยครับที่น้องจะนำเพลงที่เป็นกระแสในช่วงนี้นะครับไปร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองแล้วก็ต้องยอมใจพ่อโจเลยนะที่ทุ่มซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปร้องบนเวทีครับต้องบอกว่าไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับทุกคนนะสำหรับพ่อโจแล้วครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเคยพูดเอาไว้เนาะในช่วงที่น้องเข้ามาอยู่ในวงการใหม่ๆอุ๋งอิ๋งเคยพูดเอาไว้ว่าหล่าจะไม่ทิ้งวงไปไหนหล่าพร้อมสู้ไปกับพ่อโจพร้อมสู้ไปกับวงแล้วก็จะทำให้วงเนี่ยดังขึ้นนะครับและทุกวันนี้นะครับทุกคนการเดินทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนจริงๆครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนก็อยู่กับพ่อโจตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้ยังไงก็ยังคงความน่ารักแบบนั้นครับทุกคนซึ่ง เมื่อพ่อโจนะครับได้ฟังคำที่อุ๋งอิ๋งพูดเนี่ยพ่อโจก็เผยว่าตั้งแต่ผมทำวงมายังไม่เคยมีศิลปินคนไหนที่กล้าพูดเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนอย่างที่บอกว่าวาจาของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหลายคนมองว่าน้องเป็นคนที่วาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับน้องเนี่ยพูดคำไหนก็คือคำนั้นถูกไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วพ่อโจก็ไฟเขียวเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงนะครับให้กับลูกสาวคือแบบโอ้โห การทำเพลงแต่ละเพลงครับทุกคนใช้ทุนเยอะมากๆนะครับทุกคนแค่ซื้อเพลงก็หมดไปเท่าไหร่แล้วต้องห้องอัดอีกถ่าย เอ็ม วี อีกครับทุกคนพ่อโจก็ทุ่มทุนเพื่อลูกสาวสุดที่รักแบบสุดๆครับทำเพลงให้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วครับทุกคนตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะทุกคนอย่างที่บอกครับทุกคนว่าศิลปินเนี่ยยิ่งมองว่าปีนึงเนี่ยอ่ะให้อย่างน้อยเลยให้อย่างมากเลยครับทุกคน สองถึงสาม เพลงนะครับแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนในฤดูกาลที่แล้วหรือว่าช่วงแรกๆที่น้องเข้ามาเนี่ยปาไปสิบกว่าเพลงครับทุกคนที่บอสโจทำเพื่อลูกสาวเพราะว่าพ่อโจเขาก็ใจแลกใจเหมือนกันอ่ะเมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใจมาพ่อโจก็ใจกลับเหมือนกันดันลูกสาวแบบสุดๆนั่นเองครับทุกคนใครที่บอกว่าพ่อโจไม่ดันอุ๋งอิ๋งนะอันนี้ขอเถียงเลยนะครับทุกคนเพราะว่าโอ้โห ใช้เงินไปกี่ล้านก็ไม่รู้นะครับกับการทำเพลงนะทุกคนและในแต่ละเพลงคืออย่างที่บอกว่าทุกวันนี้ยุคนี้สมัยนี้การทำเพลงเนี่ยโอ้โหสูงมากๆนะครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนเราเนี่ย พอได้เห็น พ่อลูกเนาะเขาได้มีโอกาสพูดคุยกันว่าพ่อโจจะร้องเพลงนี้นะครับอุ๋งอิงเนี่ยจะร้องเพลงนี้พ่อโจไฟเขียวปุ๊บเรารู้ทันทีเลยว่าพ่อโจเขาตามใจลูกสาวมากๆและเขารักน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมากๆนั่นเองครับทุกคนนะต้องขอชื่นชมจริงๆครับ กับการซื้อลิขสิทธิ์เพลงของค่ายดังๆไม่ใช่ราคาถูกๆนะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในในยุคนี้เนาะก็จะมีบางค่ายที่ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์อาจจะเป็นแบบว่าให้เอาไปร้องได้เลยฟรีๆเหมือนเป็นการโฆษณาของตัวเองไปในตัวใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นบางค่ายเนี่ยก็อาจจะต้องพูดคุยในเรื่องของลิขสิทธิ์นั่นเองครับทุกคนแต่ในส่วนของบอสโจโยมนินไม่แน่ใจว่าการซื้อลิขสิทธิ์เนี่ย อ่าจะมีแบบส่วนลดอะไรหรือเปล่าเพราะว่าบอสโจค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรดังระดับประเทศคนรู้จักทั้งประเทศแล้วก็เป็นคนกว้างขวางในวงการเพลงลิขสิทธิ์นี้อาจจะแบบอุ้ยมองว่าอาจจะ อาจจะแบบซื้อได้เรื่อยๆแล้วก็ในราคาที่สมเหตุสมผลนะที่มิมองว่าแบบนั้นก็ทุกคนแต่เราเนี่ยไม่รู้นะยอมใจบอสโจอ่ะลูกสาวอยากร้องเพลงไหนไฟเขียวตลอดนะครับไฟเขียวตลอดเลยครับทุกคนเนาะแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องบอกว่าเป็นลูกสาวพาปัง หน้าแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจรวยหน้าแบ้ๆนี่แหละจะพาพ่อโจจับเงินพันล้านใช่ไหมครับแล้วก็คายอ้อยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับปักหมุดเอาไว้ดีๆเลยครับทุกคนคำพูดอุ๋งอิ๋งที่บอกว่าจะพาพ่อโจจับเงินพันล้านเนี่ยบอสโจพูดแล้วเนาะอันนั้นก็คือเป็นการเป็นความฝันแต่ว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยบอสโจจะนำเงินห้าสิบล้านครับทุกคนไปช่วยเหลือสังคม โอ้โหแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีเป็นล้านๆคนอิมเชื่อว่าถ้าสมมติว่าสองล้านกว่าคนเนี่ยเข้าไปรวมตัวดูคายอ้อทีเดียวครับ ปึ้งหนึ่ง โอ้โหอันนั้นคือได้กำไรแล้วแล้วก็มาบอกต่ออยากจะให้ทุกคนที่เข้าไปดูแล้วถ้าหนังดีบอสจะบอกว่าขอให้มาบอกต่อนะครับจูงมือลูกจูงมือหลานเข้าไปดูอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยให้บอกผมทันทีแต่บอสโจคือเขามั่นใจนะเพราะว่าเขาได้อ่านบทเนี่ยทั้งหมดแล้วแล้วก็มั่นใจในเส้นเรื่องอะไรต่างๆของหนังแล้วครับทุกคนและที่สำคัญเลยคือหลายคนก็คงอยากจะเข้าไปฟังเพลงเพชรชาวดินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละนะทุกคนก็ถือว่า ลุงมิมก็อยากจะดูอยากจะฟังเหมือนกันอยากจะฟังอีกรอบคือเราได้มีโอกาสได้ร่วมซีนคายอ้อนะครับแล้วเราได้ฟังในช่วงที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยเดินลงมาจากเวที โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าอยากจะฟังอีกสักล้านรอบไปเลยนะทุกคนเนาะสำหรับเพลงเพชรชาวดินเพราะฉะนั้นมิมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าไปชมเพลงนี้แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพลงที่เป็นหนังที่ไม่ลุกจากเขาเรียกว่าอะไรจบแล้วทุกคนไม่ลุกอ่ะมิมคิดว่าแบบนี้มากกว่าทุกคนเพราะฉะนั้นก็ใจจดใจจ่อแล้วพ่อโจก็บอกว่าตื่นเต้นก่อนวันที่หนังจะฉายเนี่ยบอสโจคงนอนไม่หลับแน่นอนครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงบ้างและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงช็อตที่น้องร้องไห้ไม่หยุดเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็คงจะอยากดูช็อตนี้แล้วก็เนื้อเรื่องเส้นเรื่องต่างๆที่หลายคนบอกว่า อยากจะดูอยากจะชมแล้วพ่อโจเผยว่าบอสโจคือได้อ่านทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันแล้วก็สิ่งเล็กๆน้อยๆที่พี่ใหม่ภาวัฒน์เนี่ยได้มีการเก็บรายละเอียดนะทุกคนในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับโอ้โหยาวมาถึงเรื่องภาพยนตร์แล้วก็วันนี้ดีใจนะครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ร้องเพลงกุหลาบเนาะของพี่ก้านตองแล้วก็ของ Fucking Hero สุดยอดมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ